เฮ้ย เลือกไม่ได้เหรอ เอามาให้ผมมา จะโชว์ โชว์เหนือ อภินิหาร ดีเกม อะ ฮะ ฮะ อ้าว ไลออด ไลออดครับ ไลออด ไลออดจะแก้ยังไง เฮ้ย ไลออด ฮัลโหล เฮ้ย ไอไลออด ไอไลออด กูถามจริงไอไลออด
お疲れ様でした。
หกกว่าใช่ไหม อ่ะ เรามาดูไลออด หนึ่งนาที <laughs> เออ แต่มันเป็นทีมไม่มีแท้ง อ่าแบะแบะแบะ เจอาเซียแล้วกัน ช่างมันละ ปล่อยวางดีกว่า จะเล่นอะไรก็เล่น ดูจากสภาพทีมนะ ว่ากูแทงคนเดียวแน่ๆแต่ เออ โดนมีไคเซอร์เรียบร้อย แพ้ กูแพ้ดิ รออะไรอะ จริงไหมล่ะ โคตรคูลอ่ะ แล้วมันก็ไม่ลงล่างด้วยนะ ประเมินค่าต่ำไปพวกคุณอ่ะ แล้วก็เล่นล่างก็ไม่ไม่เล่นเลยอ่ะ จ้ะ ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว แพ้เลนอยู่แล้ว เอาสิ ข้างตรงนั้นอ่ะ เอาสิ ที่ประเมินผมต่ำไป มึงไปลุมจริงไหมเนี่ย มึงไปลุมจริงไหมเนี่ย แน่ใจว่าไปลุมเขานะ คุณ โอ้เชียด ขายพวกของ support ไม่ได้ด้วยนะ นี่ก็โชว์มาอย่างเดียวเลย มาสิบเอ็ด มาสิบเอ็ดวะ ลอง ลองหาแม่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ sup อะไรเนี่ย เอาตัว sup อะไรมา เออ เออหมดแล้วไอ้น้อง เออหมดแล้ว ตัว sup อะไรมา โคตรรั่วเลย งองแง งองแง โคตรงองแงอ่ะ โคตรงองแงอ่ะ เอามาโยนอ่ะ ดูดิ โคตรเอามาโยน กูจะเจอไลออดเล่นในเร็วๆนี้ ฉันเชื่อเธอ ตาแรกเราก็โดนเล่นแล้วในน้อง <laughs> โอ้โห my god ดูนี่สิครับทุกคน โคตรเก่งเลยน้อง โคตรเก่งเลยน้อง กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย กูเห็นแล้วกูก็ถอยน้อง ตอนนี้ทุกคนติ๊กแล้วนะ เพราะว่าทุกคนเล่นดีหมดแล้วนะ เออ ทุกคนติ๊กไปหาแล้วนะ คือตอนนี้ก็คงจะปล่อยเถอะเล่นล่าง พอเถอะ ปล่อยแตกเถอะ ดูเวนดิ ไอเวนว่ะ ดูไอ้กันไกลดิ แบกจัด แบกหลังหักกันเนี่ย ไม่เห็นแล้วยังเครียดเลยอะโอ้โหมาด้วยกันโยนด้วยกันนะเนี่ยโอ้ไม่ได้วะชิบหายแล้วถอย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 เลยถอยเลยเหรอเจอพวกนี้ค่อนข้างที่จะปะเกียนแตกแบบสุดๆ แบบว่า Amazing มาก ต้อง Amazing มากกับคนนี้กับคนนี้ที่ตั้งใจเล่นอีกสองคนคือโยนนะครับผม ชัดเจนแบบเจตนาล้วนๆโอ้เรียบร้อย ตายยาก รอดยากด้วยซ้ำ เฮ้ย ออกมา เรียบร้อยเจอขอตาย
An enemy has been slain.
The power of the sun lives in Shurima. My soldiers march on!
An enemy has been slain.
Of history.
Your team has destroyed an inhibitor.
เฮ้ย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  เรียบร้อยเจอกู อีซินสวยครับ
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
อ๋อโอเคคนไทย คนไทยล้วนโอเค โอ้กูทำอะไรบ้างเนี่ย โอ้ damage ไฟก็ไม่ค่อยมีอะไรมา